ลืมตาเกิดมาในขณะที่ในมือถือแท็บเล็ต ดูจอก่อนดูโลก วลีหยอกแซววิถีเด็ก Gen Alpha ที่เติบโตพร้อมด้วยผู้ช่วย เอ ไอ และไถโซเชียลมีเดียหลากแอปเป็นเรื่องธรรมดา อ้างอิงรายงานเรื่องความแตกต่างของแต่ละเจเนอเรชันเจาะเทรนด์โลก สองพันยี่สิบห้า โดยสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์องค์กรมหาชนเปรียบเทียบว่า ขณะที่คน Gen X เติบโตมาก็มีไฟฟ้าใช้ คน Gen Z เกิดมาก็มีอินเทอร์เน็ตรออยู่ Gen Alpha และ Beta ก็เติบโตมาในโลก One Stop Service ด้วยปัญญาประดิษฐ์รับจบ และทิศทางปี สองพันยี่สิบหก ค่อนข้างชัดว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของเนื้อหาออนไลน์จะถูกสร้างขึ้นโดย เอ ไอ ตามมาด้วยสัญญาณ Digital Fatigue หรือความเหนื่อยหน่ายทางจิตใจจากการใช้ดิจิทัลมากเกินไป เมื่อทุกพื้นที่ของชีวิตถูกจัดฉากอย่างสมบูรณ์แบบเกินจริง ผลลัพธ์คือพฤติกรรม shutdown ปิดรับสิ่งที่บั่นทอนอารมณ์หันหาความสงบ Gen Alpha เริ่มคัดกรองข่าวสาร ขอเข้าถึงเฉพาะคอนเทนต์สร้างพลังบวก โลกที่เชื่อมต่อกันตลอดเวลา ไม่ได้ทำให้รู้สึกใกล้ชิด ตรงกันข้าม กลุ่มคนรุ่นใหม่ที่อายุตั้งแต่แรกเกิดจนถึง สิบห้า ปีตอนนี้ เกิดภาวะ Connected Loneliness เดียวดายท่ามกลางผู้คนรายล้อม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงบนหน้าจอ ภาพที่ปรากฏชัดที่สุด ไม่ใช่เด็กที่หลงไหลเทคโนโลยี แต่คือคนรุ่นใหม่ที่โหยหาความเป็นมนุษย์ในทุกประสบการณ์ และความสัมพันธ์ประจันหน้าไม่พึ่งพาฟิลเตอร์
ด้วยความที่เติบโตมาในยุคของ Reel แล้วก็ TikTok แบบ หนึ่ง วันพันกว่าคลิปนะคะทำให้เด็กรุ่นใหม่เนี่ยมากกว่าแค่ความบันเทิง เขาต้องการความสนุกควบคู่กับการได้เรียนรู้ไปในตัวด้วยนะคะ ซึ่งดูเหมือนจะจริงคุณผู้ชมที่หลายคนเขาบอกว่าแนวโน้มของเด็กรุ่นใหม่จะเป็นคนที่มีภาวะสมาธิสั้นค่ะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าแบรนด์จะต้องทำแต่คอนเทนต์แบบสั้นๆ เสิร์ฟเขาอยู่เสมอไป เพราะว่าคอนเทนต์ยาวๆแบบคอนเทนต์แนว power of slow หรือว่าพลังแห่งความช้าก็ดูจะตอบโจทย์เขาได้ดีเหมือนกันละค่ะส่วนอีกหนึ่งพฤติกรรมที่น่าสนใจก็คือพฤติกรรมการเสพดนตรีค่ะ เพราะว่าอัลกอริทึมฟีดเพลงที่เขาอยากจะซึมซับขึ้นมาบนหน้าฟีด ส่วนศิลปินในดวงใจเขาก็คือครีเอเตอร์แล้วก็เหล่า friends บนโซเชียลมีเดียมากกว่าดาราหน้าทีวีค่ะ
เจ็บปวดแค่ไหนที่ต้องทำใจว่าเธอไม่กลับมาเหมือนเดิม เจ็บแค่ไหนที่ต้องมาเจอเธอจากฉันไป หมดหนทางทุกอย่าง
เกือบยี่สิบ ปีที่คลุกคลีอุตสาหกรรมเพลง สัมผัสความเปลี่ยนแปลงแบบยุคต่อยุค
ที่จะ รั้งเธอเอา
เอ็ดดี้ Walking Man ศิลปินมากความสามารถให้ข้อมูลน่าสนใจภายใต้หมวกอีกใบคือผู้บริหารโรงเรียนดนตรี
ไว้ ฉันควร วันนี้ที่ไม่โทษใคร
Gen Alpha ขึ้นแท่นกลุ่มเป้าหมายน่าจับตามาแรง
เจ็บช้ำเท่าไร ท้ายต้องซ่อมตัว
แม้เป็นเด็กยุคใหม่แต่คลั่งไคล้เพลงยุคเก่า เจ็ดสิบ ถึง แปดสิบ
เจ็บช้ำเท่าไร
ยกความดีความชอบให้แพลตฟอร์มสตรีมมิ่งสะพานเชื่อมการค้นพบ
ท้ายต้องซ่อมตัว
ตามด้วยเทรนด์ออกสเต็ป Challenge เต้นตามเพลงยุค millennial ที่มักจะมีจังหวะสนุก ทำนองติดหูไม่ซับซ้อน เทียบเคียงกับเพลง Soda Pop และ Chicken Banana เช่นเดียวกับคอนเทนต์ที่ขโมยเวลาเด็กๆ Gen Alpha ได้ ยึดสไตล์ จริงใจ ตรงไปตรงมาและชัดเจน
เป็นอะไรที่แปลกประหลาดมากนะครับ Gen Alpha นะครับหรือว่าเด็กๆเนี่ยเขากลับมาฟังเพลงเก่า เพลงเก่าแบบรุ่นแบบบางทีแบบ แปดสิบ เจ็ดสิบ เก้าสิบ ด้วยซ้ำถ้าเป็น sound ดนตรีผมว่าก็จะสุดเลยนะครับ ตรงจุดในแต่ละแนวเลย ตอนนั้นแบบมันดิสโก้ก็ดิสโก้สุดๆเลย dance ก็ dance สุดๆเลย ผมว่าชัดเจนแนวชัดเจนเขาย้อนยุคไปแบบประมาณนั้นเลย eighty เลยครับ ผมแบบงงแบบเฮ้ยคุณครูครับคุณครูคะหนูอยากเรียนเพลงเนี่ยค่ะเงี้ยค่ะแบบไปฟังมาจากไหน อ๋อ บางคนก็แบบได้ยินมาจากมิวสิกวิดีโอเกมบางทีก็คุณพ่อก็เปิดบ่อยอะไรเงี้ยผมแบบอืมอยากเอามาใช้กับเพลงในอนาคตเหมือนกันจะเอา sound ยุคนั้นมาใส่ในบทเพลงให้ใกล้เคียงกับตลาดในตอนนี้ที่สุด ต้องดูเทรนด์ในปัจจุบันด้วยว่าเขาฮิตอะไรกันวัยรุ่นเขาชอบแบบไหนกัน หรือว่าคอนเทนต์แบบไหนที่ที่มาเอ็ดดี้ก็จะต้องแบบดูสถานการณ์แบบไม่ใช่แค่ประเทศไทยแบบของโลกเลย
จะแบ่งกลุ่มผู้บริโภคแบบเดิมคงไม่ได้อีกต่อไป เพราะ Gen Z และ Gen Alpha สร้างตัวตนและ community ใหม่ๆเสมอ มากกว่าต้องพยายามตามค้นหาให้เจอ คือความย้อนแย้งที่แบรนด์และนักการตลาดต้องตามให้ทัน เมื่อวิถีออนไลน์เกือบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ชดเชยประสบการณ์จริงที่เด็กๆต้องการไม่ได้ การจะชนะใจ Generation Alpha ไม่ใช่การผลักดันเทคโนโลยีเข้าไปแทนที่ทุกอย่างหากต้องใช้เทคโนโลยีอย่างพอดี ผสานโลกจริงที่มีเสน่ห์ เสริมคุณค่าการใช้ชีวิต ชุดาลิมกมลธรรม ไทย พี บี เอส รายงาน